มาจ้ามาพ้อกับบุ๋มอีกแล้วจ้ามื้อนี้บุ๋มจะเอาวิธีทำเหรียญโปรยทานดอกแพงพวยฝรั่งมาให้เบิ่งจ้า ขั้นตอนแรกให้ตัดริบบิ้นยาว ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรจ้า พับลงมา สิบ เซนเพื่อเฮ็ดฐานจ้า การขึ้นฐานเส้นสั้นจะอยู่ด้านบนเด้อจ้า ใส่ริบบิ้นเส้นที่สองของเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามของเส้นที่สองจ้า เส้นที่สี่เราก็สิสอดเข้าในรูเส้นที่หนึ่งแล้วก็รวบปลายริบบิ้นเส้นที่สามเข้าตรงกลาง ดึงให้กระชับหาเหรียญมาใส่จ้า พับริบบิ้นเส้นสั้นลงเพื่อล็อกเหรียญเด้อจ้า เส้นที่สี่ก็คือเก่าจ้า เราก็สิสอดเข้ารูจ้า จากนั้นบีบเด้อจ้า บีบให้แน่นเลย พลิกกลับ เก็บปลายริบบิ้นเส้นสั้นทั้งเบิดทั้งสี่เส้นจ้า ริบบิ้นที่บุ๋มใส่มื้อนี้ก็คือริบบิ้นตาระฆังเบอร์สอง สีขาวนมกับสีเหลืองสลับกันเด้อจ้า พลิกกลับเพื่อเฮ็ดดอกจ้า พลิกริบบิ้นกลับไปด้านหลังแบบนี้จ้า จากนั้นให้สอดรูที่อยู่ข้างซ้ายเด้อจ้า กลีบที่ได้ก็สิเป็นแบบนี้จ้า พลิกริบบิ้นไปข้างหลังจ้า จากนั้นให้สอดเด้อจ้า สำหรับลายนี้ก็สิเป็นลายเบสิกพื้นฐานง่ายๆจ้า เฮ็ดไปพร้อมกันเด้อจ้า พลิกริบบิ้นไปด้านหลังจ้า ทำการสอดได้เลย ถ้าเกิดว่าริบบิ้นเส้นอื่นมันบาง ก็ใส่มือซ้ายพับซอยเด้อจ้า ดึงซอย ดึงให้กระชับจ้า พลิกริบบิ้นไปด้านหลังจ้า แล้วก็ทำการสอดได้เลย จากนั้นมาเฮ็ดเกสรจ้า พลิกริบบิ้นไปทางขวาเด้อจ้า แล้วก็พลิกริบบิ้นกลับเข้าหาเจ้าของ ทำการม้วนหนึ่งรอบ จากนั้นก็ทำการสอดได้เลยจ้า กลีบสิได้ก็สิเป็นแบบนี้ พลิกริบบิ้นไปทางขวา พับริบบิ้นลงมาหาเจ้าของแบบนี้จ้า จากนั้นทำการม้วนหนึ่งรอบให้เป็นกรวย ทำการสอดได้เลยจ้า พลิกริบบิ้นไปทางขวาจ้า จากนั้นพลิกกลับมาหาเจ้าของแบบนี้จ้า ทำการม้วนหนึ่งรอบให้เป็นกรวย ทำการสอดได้เลยจ้า พลิกริบบิ้นไปทางขวา แล้วก็พลิกกลับเข้าหาเจ้าของแบบนี้จ้า ทำการม้วนหนึ่งรอบให้เป็นกรวยแบบนี้ ทำการสอดได้เลยจ้า จากนั้นให้เราดึงให้กระชับจ้า ตามที่เราพอใจได้เลย ถ้าพอใจแล้วเสร็จเรียบร้อยทำการตัดตกแต่งจ้า การตัดตกแต่งมื้อนี้บุ๋มก็สิตัดเป็นทรงสามเหลี่ยมแบบนี้เลยจ้า กรรไกรที่บุ๋มใช้ก็คือกรรไกรซิกแซกปลายโค้งขนาดห้ามิล การตกแต่งก็แล้วแต่เรามักเลยจ้าว่าเราสิตกแต่งแบบใดตามใจชอบได้เลยจ้า นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า วิธีการเฮ็ดบุ๋มก็สิเอามาให้เบิ่งเรื่อยๆ ขอบคุณจ้า